Gold spot ขยับบวกเล็กน้อย จับตาสถานการณ์ความไม่สงบในทะเลแดง หากรุนแรงเพิ่มขึ้นอาจดันราคาทองทะยานต่อ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร สิบเก้า ธันวาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดเก้าแปด บาทต่อดอลลาร์ ทาง Shining Gold มองว่าราคาทองคำไทยยังคง sideway up ในกรอบ โดยค่าเงินบาทมีแนวโน้มจะอ่อนค่าขึ้น หลังจากไม่หลุดฐานที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ราคา gold spot ก็ยังคง sideway ค่อนข้างจะไปทาง sideway up เล็กๆนะครับ ดังนั้นนักลงทุนระยะกลางรอราคาย่อตัวหาจังหวะเข้าซื้อสะสมเฉพาะจุดสำคัญแบบแบ่งไม้จุดละไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นบริเวณ สามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ บาท สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท รวมถึงเผื่อราคาอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับ โดย Shining Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยไว้ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย แล้วก็ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ บาท เราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ขยับบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หลังจากถูกแรงเทขายอย่างแรงเลยนะครับ เมื่อวันศุกร์โดยเมื่อวานนี้ราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้ที่ สองพันสามสิบสาม ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ โดยราคา gold spot ได้แรงหนุนจากแรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความรุนแรงในทะเลแดงหลังจากกลุ่มกบฏฮูตีในประเทศเยเมน ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านได้โจมตีเรือที่แล่นผ่านช่องแคบในทะเลแดงเพื่อตอบโต้กรณีที่อิสราเอลปฏิบัติต่อฉนวนกาซาซึ่งล่าสุดสหรัฐก็ได้จัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจสิบชาติเพื่อตอบโต้กลุ่มฮูตีแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามปัจจัยดังกล่าวก็ยังบวกต่อราคาทองคำในกรอบจำกัดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการที่บริษัทเดินเรือรายใหญ่ระงับใช้เส้นทางขนส่งผ่านทะเลแดงก็อาจจะเป็นปัจจัยเร่งให้เงินเฟ้อฟื้นตัวกลับมาได้เช่นกันนะครับ ประเด็นนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ว่าจะมีการแก้เกมกันอย่างไรบ้าง เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศ วาย แอล จี มองว่าวันนี้ราคา gold spot ปรับตัวขึ้นและไม่ได้สร้างจุดต่ำสุดใหม่จากวันก่อนหน้า อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีแรงซื้อดันให้ราคาฟื้นตัวในกรอบจำกัดเท่านั้นนะครับ รอราคาย่อตัวลงมาหากสามารถยืนเหนือแนวรับโซน สองพันสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้ อาจเกิดแรงซื้อดันให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงสั้นอีกครั้งหนึ่ง วาย แอล จี แนะนำเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรระยะสั้นหากราคาสามารถยืนเหนือโซนแนวรับ สองพันสิบห้า ถึง สองพันเก้า ดอลลาร์ได้นะครับ ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับ นึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ และทยอยเปลี่ยนสถานะซื้อทองกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านโซน สองพันสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ขณะที่ เอส ซี ที Gold มองว่าภาพรวมราคาทองคำเข้าหมดพักฐานตามค่าเงินสหรัฐนะครับที่ rebound ระยะสั้นนักลงทุนยังสงวนท่าทีรอตัวเลขสำคัญในอีก สองสาม วันข้างหน้านี้นะครับคาดว่าราคา gold spot จะย่อแล้วเด้งในลักษณะออกข้างหรือว่าลดลงนะครับโดยมีแนวรับที่ สองพันสิบ แล้วก็ สองพันสอง ดอลลาร์ตามลำดับนะครับกลยุทธ์การลงทุน เอส ซี ที Gold แนะนำให้ซื้อแถวแนวรับที่ให้ไว้นะครับก็คือ สองพันสิบ ถึง สองพันสอง ดอลลาร์ แล้วก็มีจุด stop loss ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สำหรับนักลงทุนระยะสั้นหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สำหรับนักลงทุนระยะกลางแต่ภาพไกลๆแล้วราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นนะครับรอการย่อตัว หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เพื่อซื้อลงทุนระยะกลางหรือระยะยาวได้นะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นรายวันให้ขึ้นขายลงซื้อสั้นๆไวๆนะครับมีแนวต้านที่ สองพันสามสิบ แล้วก็ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ด้านฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคาทองคำมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบที่จำกัดลงนะครับขณะที่ indicator บางตัวเช่น แมค ดี บ่งชี้สัญญาณเริ่มอ่อนแรงซึ่งระยะสั้นคาดว่าหากราคาไม่ผ่านบริเวณ สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบห้า ดอลลาร์อาจมีแรงเทขายออกมาเล็กน้อยแต่คาดว่าก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบที่แนวรับที่ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสี่สิบ ดอลลาร์โดยฮั่วเซ่งเฮงแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาทองคำปรับลดลงมาบริเวณ สองพันสิบ ดอลลาร์โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ สองพัน ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับที่ สองพันห้าร้อย และก็ สองพันสิบเจ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่สิบห้า แล้วก็ สองพันหกสิบสาม ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากในช่วงแรกของวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆทั้ง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกจำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดเชิญไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับมีผลิตภัณฑ์การลงทุนทองคำทองคำเพื่อการออมทองรูปพรรณอีกหลากหลายเลยทีเดียวนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ